สวัสดีค่ะ เปิดอายุจริงต้าเอส นางเอกระดับตำนานซันไช่ F โฟร์ เสียชีวิตกะทันหัน ต้าเอส สวีซีหยวน เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไต้หวันที่มีชื่อเสียงดังจากซีรีส์รักใสๆหัวใจสี่ดวง เธอเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลต่อการบันเทิงเอเชีย และได้รับความสนใจจากแฟนๆ ทั่วทุกภูมิภาค ประวัติต้าเอส หรือสวีซีหยวน ชื่อจริงสวีซีหยวน ชื่อในวงการต้าเอส เกิดวันที่ หก ตุลาคม พศ สองห้าหนึ่งเก้า คศ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี ย่าง สี่สิบเก้า ปี สถานที่เกิดไต้หวัน สัญชาติไต้หวัน อาชีพนักแสดงพิธีกรนักร้อง จุดเริ่มต้นวงการบันเทิงของต้าเอส ต้าเอสเริ่มเส้นทางวงการบันเทิงเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วยการออกผลงานเพลงความรัก สิบ นาที ซึ่งทำให้เธอและน้องสาวสวีซีตี เสี่ยวเอส ได้รับความสนใจในฐานะศิลปินดูโอ เอส โอ เอส ต่อมาเปลี่ยนเป็น เอ เอส โอ เอส นอกจากนี้ทั้งคู่ยังร่วมเป็นพิธีกรในรายการวาไรตี้ยอดนิยมของไต้หวัน เช่น Guest และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Entertainment ความสามารถด้านการแสดงและการดำเนินรายการทำให้พวกเธอเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของผู้ชมในวงกว้าง ความสำเร็จทางการแสดงของต้าเอส ในปี สองพันหนึ่ง ต้าเอสได้รับบทเป็นซันไช่ในซีรีส์ไต้หวัน รักใสๆหัวใจสี่ดวง ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างกระแส F โฟร์ ทั่วเอเชีย ทำให้เธอกลายเป็นดาราระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงไต้หวัน และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก Golden Bell Award ชีวิตรักของต้าเอส ปี สองพันสิบเอ็ด ต้าเอสแต่งงานกับหวังเสี่ยวเฟย นักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวจีนและมีลูกด้วยกันสองคนก่อนที่จะหย่าร้างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง เธอแต่งงานอีกครั้งกับดูจุนยอนดีเจ และศิลปินชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นรักครั้งแรกของเธอที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังเลิกลากันไปนานกว่า ยี่สิบ ปี การเสียชีวิตของต้าเอส ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า มีรายงานจาก เอช เค ศูนย์ หนึ่ง และสื่อไต้หวันระบุว่าต้าเอสเสียชีวิตในวัย สี่สิบแปด ปี ที่ประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคไข้หวัดใหญ่ ที่ลุกลามเป็นปอดบวม ครอบครัวของเธอรวมถึงน้องสาวเสี่ยวเอสได้ออกมาแสดงความเสียใจ ผ่านโซเชียลมีเดีย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ